สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง My Cousin Story นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนนะคะ ใช้นะคะ เราจะมาแนะนำแอปนะคะ ใครอยู่บ้านว่างๆทำอะไรว่างๆนะคะ แนะนำให้โหลดแอปนี้ Food Shop นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ Food Shop ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางแนะนำให้โหลดนะคะ เพราะว่ามันดีมาก เขาก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ มีเป็นคามีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ คาเฟ่ เครป ไอติมค่ะ แซนด์วิชนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น ไอศครีมให้ดูนะคะ ใครอยู่ว่างๆก็แนะนำแอปนี้เลยนะคะ
夢あるアイスクリームのお店にようこそ。
เพราะว่าดีมากนะคะ เพราะว่าคือมันเหมือนจำลองสถานการณ์ได้โอเคมาก
いらっしゃいませ。
แล้วก็คือตัวละครเขาอะ
ご注文をどうぞ。
น่ารักมาก แล้วเหมือนเราได้ลองทำอาหารจริงๆนะคะ
キャンディーのアイスクリームですね。
อันนี้ก็จะมาเป็นแบบคู่กันเลยนะคะ
ストロベリーのアイスクリームですね。
ก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะ
アイスクリームをすくうよ。
มีแมวน้ำด้วย
選んでタップしてね。キャンディー。
เราก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็จะมีวิธีบอกนะคะ ก็จะมีหลายขั้นตอนหลายแบบหลายอย่างนะคะที่จะทำได้
一つ目のアイスクリームができたよ。アイスクリームをすくうよ。
ก็แล้วแต่ ก็ต้องกดเข้าไปก็ลากนะคะ
ストロベリー。
ก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะ
お待たせしました。
เราก็ต้องให้เขาไปนะคะ
400 円です。
ก็จะได้รับตังมานะ
ありがとうございます。
โอเคค่ะ ก็ต้องขอแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยว่าจะโหลดยังไงนะคะ เข้าไปที่ Play Store เลยนะคะ
またお越しくださいませ。
แล้วก็พิมพ์ว่า นี่นะคะ ไม่ใช่นี่นะ ไม่เจอนะคะ ก็พิมพ์ว่า พิมพ์ภาษาไทยนี่แหละ ทำคลิป นี่นะคะ เราก็เลื่อนหาไปได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ ฟู้ดทรัคอันนี้ไม่ใช่เนาะ นี่ค่ะ พิมพ์ว่าทำคลิป แล้วก็เจอก็จะเป็นนี่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ขอแนะนำด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง My Cousin Story ด้วยนะคะ